เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเกษตรอำเภอละอุ่น ได้มีการจัดโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ เพื่อปรับเพิ่มผลิตภาพการผลิตแปลงปี หกแปด แปลงใหญ่ทุเรียนหมู่ที่ ห้า ตำบลบางแก้ว โดยมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ให้ความรู้แก่เกษตรกร ได้แก่ นายจักรวาล พึงแปง นายณัฐนันท์ จันทร์สุด และนางสาวนิภาพร พุทธนุกูล สำนักงานเกษตรอำเภอละอุ่น เล็งเห็นถึงความสำคัญของการรวมกลุ่มของเกษตรกร เพื่อเพิ่มผลิตภาพการผลิตให้เกษตรกร สามารถลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานสอดคล้องกับความต้องการ จึงได้จัดทำโครงการขึ้น โดยการร่วมจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ พร้อมทั้งร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูล ความต้องการ ทิศทางของกลุ่ม เพื่อนำไปใช้ในการจัดทำหลักสูตรสำหรับการฝึกอบรมต่อไป และได้มีการให้บริการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร แก่เกษตรกรในพื้นที่ตำบลบางแก้ว ณ ศาลาที่ประชุมหมู่บ้าน หมู่ที่ ห้า ตำบลบางแก้ว อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง ซึ่งโครงการนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรปรับเพิ่มผลิตภาพการผลิต และให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรได้